สามแถมสองมาดูนะ ไซส์นี้นะ กลับมาอีกรอบ โปรที่แล้วจัดไป ใครไม่ทันมาดูใกล้ๆ นี่ทำให้ทั้งตู้มีหลายตู้หนึ่งสองสามสี่แล้วเอาให้ทัน ตอนนี้นึ่งไว้แล้วเรียบร้อยมีด้วยกันอยู่สี่ตู้ เดี๋ยวเอาให้ดูเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนื้อ สองร้อยห้าสิบ กรัม คือได้เนื้ออ้วนๆอวบๆแบบนี้แล้วก็เนื้อนุ่มๆ เด้งๆ แบบนี้เหมือนเดิมใบตองคือเท่านี้ไม่ต้องห่วงว่าใส่ใบตองน้อย กลัวว่ามันจะไม่หอมไม่ต้องกลัวค่ะ ใช้เครื่องนึ่งแรงดันสูงตัวนี้แทนวิธีการต้มยังไงก็หอมอยู่แล้ว หมูยอมีด้วยกันอยู่สี่สูตร หนังหมูสาหร่ายเห็ดหอมแล้วก็พริกไทยดำอยากเอาครบทั้งสี่สูตรจัดไปหรือใครมีสูตรอยู่ในดวงใจอยู่แล้ว เลือกเอาเลยตามใจชอบจะให้แบบนี้นะหนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่งสามแท่งใช่ไหมเดี๋ยวไม่พอแถมให้อีกสองแท่งหนึ่งแท่งสองแท่งสามแท่งแถมสองแท่งน้ำยำสูตรพริกเกลือเอาไปด้วยอีกหนึ่งขวดเซตนี้โปรนี้ใครไม่ทันรอบก่อนรอบนี้นะให้มาราคาว้าวสามแถมสอง สามร้อยหกสิบห้าบาทส่งฟรีเหมือนเดิมใครไม่ทันรอบที่แล้วต้องรีบเอารอบนี้ก่อนหมดโปรนะคะ